สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index หกสิบเอ็ด จากวันนี้ หกสิบห้า คลิปนี้ต้องพูดถึงการคาดการณ์ของบริษัท Deloitte เกี่ยวกับ Cryptocurrency ด้านอสังหาริมทรัพย์ ที่เราเรียกกันว่า Tokenized Real Estate หรือ Real World Asset นะครับ Deloitte เราทราบดีเป็นบริษัทตรวจสอบบัญชีทำด้าน Auditing เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ติด top สี่ ของโลก แล้วก็ทำในเรื่องของการให้คำปรึกษาด้าน risk management ด้านการบริหารความเสี่ยง การบริหารธุรกิจนู่นนั่นนี่ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมีข่าวนะครับ ข่าวที่บอกว่า Deloitte คาดการณ์ว่า tokenize อสังหาริมทรัพย์ อาจจะไปทะลุ สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสามสิบห้า นี่นะครับ uh, according to Deloitte, tokenized real estate will exceed four trillion by twenty thirty-five ข่าวนี้บอกว่า global tokenized real estate market could explode to four trillion by twenty thirty-five Deloitte forecast การ tokenize ตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก อาจระเบิดไปถึง สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ Deloitte พยากรณ์ไว้ และอีกหลายสื่อข่าวพูดถึงข่าวนี้นะคนใหม่ที่เข้ามาการ tokenize real estate หรือ tokenize อะไรก็ตามเนี่ย ยกตัวอย่าง real estate ง่ายๆ คือยกตัวอย่างสมมุติเรามีอาคารพาณิชย์ราคา สิบ ล้านบาทนะอาคารพาณิชย์จากที่เราต้องมี สิบ ล้านบาทไปซื้อเนี่ย ถ้าเจ้าของเขา tokenize เขาเอาอาคารไปเข้าระบบบล็อกเชนและออกเป็นโทเค็นเนี่ย เขาสามารถซอยเป็นชิ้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 นเหมือนเค้กที่แบบตัดแบ่งกัน ยกตัวอย่าง สิบ ล้านบาท ถ้าแบ่งเป็นหมื่นชิ้น ก็ชิ้นละ หนึ่งพัน บาทนะจากเดิมที่เราต้องเป็นเศรษฐีมีเงิน สิบ ล้านไปซื้อ เรามี หนึ่งพัน เราก็เป็นเจ้าของได้ นั่นคือความฝันของนักลงทุนนะนั่นคือเหมือนนึกภาพทุกวันนี้เราพูดได้ว่าเรามีคริปโต บางคนมีทองคำมีหุ้น ปตทบ้านปู นู่นนั่นนี่ แต่ในอนาคตเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าเรามีที่ดิน สีลมเพลินจิต ทองหล่อเอกมัย มันเป็นการปลดล็อกให้พวกเราชาวบ้านตามดำเนี่ย จากเดิมทำไม่ได้ทำได้แค่เศรษฐี ในอนาคตเราจะทำได้นะทีนี้มาพูดถึงองค์ประกอบสำคัญที่ Deloitte เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าทำไม Real World Asset จะไปแตะ สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ น่าสนใจมากเขาบอกมี หก องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ หนึ่ง นะครับ คือการเจริญเติบโตของ sector เนี้ยเขาคาดการณ์ว่าจะโตปีละ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากนี้จนถึงปี สองพันสามสิบห้า เพราะนั้นปีละ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ compound growth ทบไปเรื่อยๆ โตไปเรื่อยๆเนี่ย ส องพันสามสิบห้า สี่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ Market Cap สบายๆ ข้อ สอง คือ ความที่มันไม่มีตัวกลางนะความที่ บล็อกเชนเป็นระบบ Decentralized เนี่ย มันตัดธนาคาร ตัดนายหน้า ตัดโบรกเกอร์ ตัดทนายทุกอย่างออก ทั้งหมดจะทำให้ธุรกรรมด้านอสังหาริมทรัพย์แบบ Tokenize โตเร็วมากนะข้อ สาม คือการเพิ่ม liquidity อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างปกติเราจะขาย สมมุติเรามีหุ้น สิบ ล้านบาทเนี่ย เราขายได้เลย เรามีคริปโต สิบ ล้าน เราขายตอนแปรงฟันตอนหน้าห้องน้ำสบายๆ การขายอสังหาริมทรัพย์ สมมุติเรามีที่ สิบ ล้านบาท เราต้องโทรเรียกนายหน้า เรียกบางคนใช้ทนาย อย่างบ้านผมเนี่ย ทั้งนายหน้าทั้งทนายทั้งต้องหาวัด วัดที่เขาบนแล้วขายที่ได้ แล้วต้องมานั่งเครียดเรื่องการแก้บน ต้องมาคิดว่าจะบนอะไร ถึงเวลาคนมาดูบ้านมาดูที่ เดี๋ยวเปลี่ยนใจ เดี๋ยวปลอมเป็นนายหน้านู่นนั่นนี่ กว่าจะขายได้ไมเกรนรับทาน ได้ สิบ ล้านมารักษาตัว แต่ในเรื่องของบล็อกเชนเนี่ย คุณสามารถกดปุ๊บ เหมือนขายคริปโตเหมือนขายหุ้น liquidity จะพุ่งเร็วมาก เพราะนั้น สิบ ปีจากนี้ไป สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เขามองว่าสบายๆ ข้อ สี่ คือเทรนด์นะอาคารทุกวันนี้มันมีการแชร์ออฟฟิศ มันมีเรื่องของ time share ที่แบบโตเร็วมาก น้อยคนที่อยากจะเป็นนักลงทุนที่แบบแบกเงินไปซื้อตึกทั้งก้อน แต่เนี่ยความที่มันสามารถซอยได้เนี่ย มันจะกลายเป็นเสน่ห์ของการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์แบบใหม่นะข้อ ห้า คือคนจะมองว่าการลงทุนแบบ tokenized real estate เป็น safe haven จากเดิมถือแค่ทองแค่คริปโต แค่สลากออมสิน ตอนนี้คุณมีที่ดินทองหล่อเอกมัย ซื้อเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ เก็บไว้แบบ store of value สิ่งที่เก็บคุณค่าได้ ข้อ หก เทรนด์ของโลกด้านเทคโนโลยี บวกกับภาวะโลกร้อน คนต้องการ asset ประเภทใหม่ ต้องการจะย้ายนะการโยกย้ายจะเกิดขึ้น เพราะภาวะโลกร้อน ตลาดใหม่จะบังเกิด เม็ดเงินใหม่ๆจะเข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลรวมกัน Deloitte มองว่าโอกาสไปแตะ สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในอีก สิบ ปี เป็นเรื่องสบายๆนะครับ ก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เป็นเรื่องที่ผมคุยได้ทุกวันทั้งวันเวลาเจอเพื่อน เป็นเรื่องเหมือนคนมีปมนะคนที่ดูช่องนี้มานานแล้ว น่าจะเคยได้ยินเรื่อง สมัยคุณย่าผม ก่อนย่าผมเสีย ผมถามย่า ย่าทำไมย่าไม่ซื้อที่ทองหล่อเอกมัย ย่าบอกซื้อได้ไง ไร่ละ เจ็ดร้อย แปดร้อย บาท สมัยก่อน ย่าผม จูงเรือจากอยุธยาเข้ากรุงเทพเรือที่แบกหินปูนทราย รอบหนึ่งได้สิบสี่บาท ตอนหลังย่าทำงานโรงงานยาสูบพอทำงานโรงงานยาสูบเงินเดือนก็หลักสิบ ย่าบอกซื้อที่เนี่ย มันต้องมีคนดูมันต้องมีคนทำไร่ทำนา การมีที่คือการมีความรับผิดชอบ สุดท้าย ย่าไปซื้อที่สุวรรณภูมิบ้างนนทบุรีบ้าง แล้วตอนหลังขายหมู นะครับเพราะนั้น real world asset ถ้ามันโตแบบ Deloitte เขาบอก global ทั่วโลกเนี่ยสี่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ในอนาคต หลายคนผมก็เช่นกัน อาจจะได้กลับไปทำในสิ่งที่บรรพบุรุษไม่ได้ทำ ในอนาคตผมอาจจะพูดได้ว่า ผมมีที่ทองหล่อ สิบเซน มีที่ สาทรสีลมครึ่งนิ้ว แต่เวลาเจอสาวแน่นอนเราไม่ต้องบอกว่าเรามีแค่สิบเซนหรือครึ่งนิ้ว เพื่อนๆทางบ้านคิดไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยDuuTorPaiครับผม